ดวงชะตาของชาวสิงห์นะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะเนื่องจากในช่วงนี้มีดาวพระเกตุกับดาวราหูนะคะโคจรมาพบกันในภพมรณะของชาวสิงห์นะคะส่งผลอย่างไรบ้างในเชิงเรื่องงานเงินสุขภาพครอบครัวและความรักไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับสถานการณ์ดวงดาวนะคะเดือนนี้ก็ต้องยกให้ดาวราหูกับดาวพระเกตุนะคะเนื่องจากนานๆจะโคจรมาพบกันนะคะและเป็นดาวที่ส่งผลในเชิงกระตุ้นนะเมื่อไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะช่วงนี้ชาวสิงห์บางท่านก็เป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างได้นะเป็นจังหวะต้องตัดสินใจนะคะมีทางเลือกมี solution เข้ามาส่งผลให้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะมีเรื่องของการจบลงบางอย่างในขณะที่อาจจะมีการตัดสินใจในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้นะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะ ไปอยู่ตรงข้ามเรือนการเงินของชาวสิงห์นะแล้วตอนนี้ก็ไปกระตุ้นราหูในภพเรือนมรณะนะคะจังหวะนี้ก็มีเกณฑ์นำเข้าเรื่องเงินได้นะเช่นเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดสิ่งต่างๆในเชิงการเงินผลประโยชน์รายรับอย่างรวดเร็วนะคะในเชิงเงินทางไกลนะคะช่วงนี้หากติดต่อทางไกลต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดนะหรืออะไรที่ต้องเดินทางร่วมด้วยนะคะก็มีเกณฑ์ว่ามีงานด่วนๆเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เข้ามานะคะ เรื่องของเงินมรดกพินัยกรรมนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงสินทรัพย์ช่วงนี้ก็อาจจะ มีติดต่อเข้ามาหรือว่าต้องไปหยิบจับติดต่อต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เก่าๆเดิมๆนะคะ เงินทองในเชิงจากเรื่องราวในอดีตนะไม่ว่าจะเป็นผลงานนะคะเรื่องของสต็อกเก่าสินค้าเดิมนะเอามาปัดฝุ่นทำบางทีช่วงนี้ ขายออกได้เป็นอย่างดีนะคะเรื่องของการ มีผลิตภัณฑ์สินค้าบริการที่เกี่ยวกับแวดวงมรณะก็คือสุขภาพความป่วยความเจ็บและความตายนะคะโดยสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกี่ยวข้องในเชิงทางตรงทางอ้อมได้นะมันอาจจะเกี่ยวกับตัวเราก็ได้หรือมันไปเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นแล้วมันมาเป็นเรื่องเงินของเราก็ได้ด้วยนะคะกับดาวตัวตนของชาวสิงห์นะคะเป็นดาวอาทิตย์นะคะยังคงอยู่ในภพเรือนปัตตนิในช่วงก่อน สิบสี่ มีนาคมนะคะถือว่าส่งผลดีในเชิงปรับตัวเก่งนะคะทำงานร่วมคนหมู่มากได้ง่ายนะเรื่องจากดาวมีกำลังไม่ค่อยแรงนะคะดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ไม่แรงเนี่ยเราก็ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะโอนอ่อนผ่อนตามมีลักษณะการปรับตัวในเชิงการงานลูกค้าเนี่ย ได้ง่ายและไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะคะสำหรับในเชิงเรื่องงานนะต้องถือว่าดาวศุกร์นะคะเดือนนี้จะย้ายวันที่เก้ามีนาคมนะคะเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิด้วยเช่นกัน โดยข้อดีก็คือออกจากภพอรินะดังนั้นเรื่องงานเนี่ย ถือว่าอาจจะข้ามอุปสรรคบางอย่างไปได้นะแก้ไขปัญหาบางอย่างผ่านไปในขณะที่ดาวศุกร์นะคะจะไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์คู่ศัตรูในภพเรือนปัตตนินะคะดาวการงานมะเร็งตัวตนนะคะส่วนหนึ่งก็น่าจะมีเรื่องงานเนี่ยที่ค่อนข้างพัฒนาก้าวหน้านะเรียกว่าอาจจะผ่านจุดยากๆมานะคะอย่างไรก็ดีมันไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูจึงมักส่งผลอาจจะมีเชิงการงานที่ต้องแบกรับนะคะเช่นแบกรับแทนคนอื่นนะงานที่รู้สึกมันเสียสละต้อง อาจรับผิดชอบเยอะนะคะ งานโหลดงานที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงนะ หรือบางอย่างก็ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบหรืออยากทำแต่ก็มีมาให้ทำอยู่บ่อยขึ้นนะคะ เรื่องของการเข้าไปในสังคมนะ ช่วงนี้ก็อาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยชอบหน้านะ หรือรู้สึกไม่สบายใจกับอะไรบางอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะกับในเชิงการเงินนะ ก็ต้องบอกว่าต้นคลิปบอกถึงที่มาทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในขณะที่ดาวการเงินเดือนนี้นะคะ สามมีนาคมไปดาวการเงินจะถือว่ามีกำลังที่ ไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะ การเป็นประนิจในภพเรือนมรณะนะคะ ก็ถือว่าการเงินช่วงนี้มีจังหวะใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูคู่ศัตรูนะคะ ดังนั้นชาวสิงห์นะถือว่าเงินทองอาจจะมีแหล่งที่มามีการเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันนะคะ คู่ศัตรูทางการเงินเกิดขึ้นในภพมรณะนะคะ ก็คือ อ่าบางจังหวะนะลูกค้าบางคนหรือว่าเงินบางอย่างมีความเล็ดเลื่อนล่าช้าได้นะคะ ช่วงนี้เรื่องผลประโยชน์นะหากเป็นเชิงหุ้นส่วนร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็อาจจะมีความขัดแย้งกันได้ง่ายนะ ดังนั้นพูดคุยกันให้รู้เรื่องหากทำสัญญาร่วมมือร่วมใจกันในช่วงนี้นะคะ เรื่องของอุปสรรคในเชิงสื่อสารยังคงมีมาอยู่นะ เนื่องจากดาวคู่นี้นะคะ ส่งผลให้เรื่องของการสื่อสารบางทีล่าช้าผิดพลาดนะ โดยเฉพาะยื่นเรื่องวิ่งเต้นนะ นายหน้าตัวกลางช่วงนี้บางทีมันมีจังหวะรอคอยเอกสารมีปัญหานะคะ นอกจากนี้ในเชิงเรื่องข้อมูลนะ บางทีได้รับฟังมาบางทีมันก็ผิดก็มีนะ บางคน ใช้ข้อมูลในเชิงวิเคราะห์ลงทุนนะ ช่วงนี้ต้องถือว่าระแวดระวังในเรื่องแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยนะคะ ปัญหาในเชิงขนส่งนะคะ สำหรับชาวสิงห์ที่ค้าขายออนไลน์ ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องขนส่งเรื่องความล่าช้าการนัดหมายนะ ส่งผลมายังเรื่องเงินทองนะคะ เป็นช่วงที่ระมัดระวังเรื่องข้อขัดแย้งทางการเงินนะ ในเชิงสเกลเล็กก็ลูกค้าอาจจะมีปัญหารับจ่ายเงินนะ เรื่องของสเกลใหญ่หน่อยก็เรื่องคดีความเรื่องกฎเกณฑ์ข้อกฎหมายกฎระเบียบนะ ซึ่งอาจจะมาเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์ได้ง่ายกว่าในช่วงอื่นๆนะ ดังนั้นช่วงนี้ถือว่าระแวดระวังเรื่องเหล่านี้ไว้นะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะ ช่วงนี้ดาวอังคารยังคงเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ก็มีภารกิจนะเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะ บางทีก็เป็นจัดการให้ลงตัวนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารได้ ช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะ จบการศึกษานะ เป็นจุดเปลี่ยนทางการเรียนนะคะ การคิดอ่านเรื่องเงินทองนะ ในเชิงส่งเสียเลี้ยงดูนะ หรือช่วงนี้นะคะ ปัญหากับคู่ครองในเชิงเวลาที่มีให้กันน้อยก็ได้ เนื่องจากมีภารกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆมากนะคะ เรื่องของการมีทัศนคติความคิดไม่ค่อยตรงกัน หรือพูดง่ายๆคุยกันไม่ค่อยได้นาน มักมีเหตุให้โต้แย้งถกเถียงหรือทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวสิงห์ที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีดาวเกี่ยวข้องกับการสื่อสารมีปัญหานะคะ ในเชิงเข้าสังคมช่วงนี้เรามาระวังคำพูดบางทีก็เป็นตัวเราเองนะคะ แสดงออกทางความคิดเห็นก็ต้อง คิดก่อนพูดนะคะ คิดก่อนคอมเมนต์นะ หรือเชิงโซเชียลมีเดียอาจต้องระมัดระวังเพราะว่ามีเรื่องได้ง่ายนะคะ เรื่องของการได้ยินคำพูดบางคนก็สบประมาทพูดจาดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ช่วงนี้ก็จะมีคำพูดลอยลมแบบนี้เข้ามาได้อ่ะก็เป็นจังหวะที่อย่าอารมณ์เสียง่าย อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวดวงดาวก็จะผ่านพ้นไปนะคะ สำหรับในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะ เนื่องด้วยดาว หกเจ็ด นะคู่ศัตรูเรื่องความรักนะคะ เล็งตัวตนชาวสิงห์ ช่วงนี้การคบหาก็จึงอาจจะไม่ค่อยลงตัวมีการปรับตัวนะในเรื่องอ่าเวลาที่ให้กันนะคะ เรื่องของการพูดคุยแต่อาจจะไม่ชัดเจนก็ได้ เนื่องจากดาวคู่เส้นศัตรูนะคะ ส่งผลโดยตรงนะเรื่องของการคบหาคนต่างวัย เรื่องคนเก่าในอดีตนะมีจังหวะแวะเวียนและวกวนด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องชีวิตความรักช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่มักจะยังไม่ค่อยลงตัวนะอาจจะยังไม่สมหวังเต็มร้อยนะหรือว่ายังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องความรู้สึกหรือการแสดงออกนะจากทั้งตัวเราและของคนอื่นนะคะ ดังนั้นเป็นจังหวะดูไปก่อนนะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ดาวไปรวมอยู่ในภพมรณะหลายดวงนะคะ บางคู่จึงมีลักษณะการถอยหลังคนละก้าวนะ บางคนเลิกรากันในช่วงนี้ได้นะคะ เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านหลายๆอย่างในชีวิตของชาวสิงห์รวมทั้งเรื่องการคบหาด้วยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เรื่องอุบัติเหตุนะยังคงระมัดระวังต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากดาวอังคารยังอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นะคะ อ่าอุบัติเหตุในเชิง แตกหักฉีกนะคะ เรื่องกระแทกนะคะ ดาวพระเกตเดือนนี้กระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะ ปุบปับฉับพลันในเชิงเจ็บป่วยได้นะ เช่นเรื่องภูมิแพ้นะคะ เรื่องอะไรที่เป็นลักษณะ ไม่มีสาเหตุก็ได้นะ บางทีก็เป็นผื่นขึ้นมานะคะ เรื่องของแพ้อาหารแพ้อากาศแพ้ฝุ่น หากใครมีนัดในเชิงศัลยกรรมนะคะ เรื่องฉีดยาเรื่องของการทำฟันนะ หรืออะไรที่เป็นใช้เข็มมีเสียเลือดเล็กน้อย อันนี้ถือว่าแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ไปตามดวงนะคะสำหรับดวงดาวช่วงนี้นะคะ ถือว่าส่งผลกับชาวสิงห์พอสมควรนะ เนื่องจากชาวสิงห์นะคะ ตอนนี้มีทั้งดาวเสาร์เล็งตัวตนนะคะ ดาวราหูเล็งเรือนการเงิน เมื่อมีดาวไปรวมกันอยู่มากๆนะคะ ก็มักจะส่งผลช่วงนี้นะ กระทบตัวตนแล้วก็กระทบเรื่องเงินทองของชาวสิงห์โดยตรงนะคะ จะดีมากดีน้อยหรือมีอุปสรรคอย่างไรนะ บางทีก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านนะคะ สามารถฟังไว้เป็นแนวทางคร่าวๆนะ เนื่องจากพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านก็ย่อมมีรายละเอียดแตกต่างกันนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ ฝากข่าวสารนะคะ ถึงชาวสิงห์สายบุญนะคะ ท่านใดสนใจเรื่อง ทำบุญบริจาคนะคะ เพื่อเสริมดวงเสริมชะตาในช่วงนี้นะ ที่ดวงดาวค่อนข้างที่จะ ส่งผลโดยตรงกับชีวิตของชาวสิงห์หลายด้านหลายทางนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญนะคะ ช่วงเวลานี้สามารถรับสิทธิประโยชน์กันได้นะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน